ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้บุบครั่งบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยเย็นนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับวันนี้ เจ็บแสบไหมเหตุผลที่เมียนมายกเลิกอุ่นมาเลนอกจากโควิดแล้ว โดย เอ็ม เอ็ม Time สื่อของเมียนมาที่ข่าวทีมชาติเมียนมาประกาศยกเลิกเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติมาเลเซีย ในช่วงเดือนมีนาคมเพื่อเตรียมความพร้อมไว้สำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองที่รอการประกาศโปรแกรมการแข่งขันใหม่จากทางฟีฟ่าและก็ เอ เอฟ ซี ซึ่งการเริ่มโปรแกรมการแข่งขันออกไปเพราะ ปัญหาวิกฤตการณ์ไวรัสโคโรนาระบาดนะฮะที่ลุกลามไปทั่วโลกณขณะนี้ โดยทางการมาเลเซียได้ยื่นข้อเสนอมายังสหพันธ์ฟุตบอลเมียนมานะครับในการเปิดบ้านเล่นเกมอุ่นเครื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมแต่สุดท้ายแมตช์ดังกล่าวก็ต้องถูกยกเลิกออกไปทางด้านของอูโคโคเชียนเลขาธิการสมาคมฟุตบอลเมียนมาได้เปิดเผยถึงเรื่องนี้มาว่ามาเลเซียเสนอให้เรานั้นเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันนัดกระชับมิตรแต่ต้องคิดหลายอย่างที่จะเล่นกับมาเลเซีย เพราะการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โค้ชเราก็ไม่ต้องการเสี่ยงต่อการลงเล่นเกมนี้และอีกเหตุผลที่ไม่ควรจะเล่นก็คืออันดับของเมียนมาก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบหก ของโลกหากแพ้ทีมอันดับ ranking ต่ำกว่าอย่างมาเลเซีย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ของโลกตำแหน่งของทีมอาจตกลงดังนั้นทีมของเราต้องการเล่นเฉพาะกับทีมที่มีอันดับที่สูงกว่าเป็นหลักแม้ว่าไม่มีแมตช์อุ่นเครื่องแต่ทว่าทางอองโทนินเฮกุนซือชาวเยอรมันจะเรียกนักเตะมาเก็บตัวฝึกซ้อมในวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานะฮะ สำหรับทีมชาติเมียนมาอยู่ในกลุ่ม F รั้งรองบ๊วยของกลุ่มนะฮะจากผลงานลงสามไปห้านัดมีหกแต้มชนะสองแพ้ไปสามอยู่ร่วมกลุ่มเดียวกันกับญี่ปุ่นคีร์กิสถานทาจิกิสถานและก็มองโกเลียขณะที่มาเลเซียอยู่กลุ่ม G รั้งรองจากฝูงกลุ่ม G ลงสนามห้านัดมีเก้าแต้มชนะสามแพ้ไปสองอยู่ร่วมกลุ่มเดียวกันกับเวียดนามไทย ยู เอ อี และก็อินโดนีเซียครับ โอ้โหนะผมอาจจะเจ็บแสบนิดหน่อยนะฮะเมื่ออยากแข่งกับทีมที่มี ranking ต่ำกว่าเพราะว่าเวลาแพ้ก็ ranking ก็จะเสียไปอีกนะฮะก็เลยอยากจะแข่งทีมที่ ranking สูงกว่าถ้าชนะเขา ranking ของเขาก็จะได้เพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองครับก็มีเหตุและผลของเขาอยู่ในตัวนะฮะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะผมว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อไปนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ประธานเจลีกเผยซีซั่นนี้ไม่มีตกชั้นปีหน้าเพิ่มทีมเข้าไปอีก โดยยาฮูเจแปนนะเผยความคืบหน้าล่าสุดของฟุตบอลลีกญี่ปุ่นมาว่าฤดูกาลนี้จะไม่มีทีมตกชั้นและไม่มีการเพิ่มทีมเป็น ยี่สิบ ทีมในซีซั่นหน้าโดยการเลื่อนชั้นจากเจลีกสองจะมีเหมือนปกติ นอกจากนี้พยายามที่จะให้เกมลีกกลับมาเตะกันในทันในวันที่ สาม เมษายนนี้ โดยวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาฟุตบอลญี่ปุ่นทุกรายการนะฮะได้ถูกระงับการแข่งขันจนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมอย่างไรก็ตามด้วยสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดณเวลานี้ทำให้ลีกแดนอาทิตย์อุทัยยังไม่สามารถกลับมาลงแข่งขันได้ทันตามกำหนดเดิม ล่าสุดนะผมรายงานจากยาฮูเจแปนระบุว่าจากการประชุมร่วมกับสโมสรสมาชิก มิตสึรุมูราดิประธานของเจลีกมีความพยายามที่จะให้ลีกญี่ปุ่นกลับมาเตะให้ได้ทันในวันที่ สาม เมษายนนี้ โดยจากการประชุมกับสมาชิกและก็กับสโมสรต่างๆการแข่งขันทั้งเจลีกรวมถึงฟุตบอลถ้วยที่กำหนดเอาไว้จากเดิมในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้จะถูกขยายออกไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ โดยประทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อสามารถกลับไปแข่งขันกันต่อในเดือนเมษายนนี้โดยเบื้องต้นกำหนดเอาไว้ว่าจะเล่นกันต่อในวันศุกร์ที่ สาม เมษายน นอกจากนี้ประธานเจลีกยังมีมติสำคัญคือ สอง อันดับแรกจาก เจ สอง นะฮะจะเลื่อนชั้นลีกสูงสุดอย่าง เจ หนึ่ง ทันทีเช่นเดียวกันกับการเลื่อนชั้นจาก เจ สาม ขึ้น เจ สอง ซึ่งถ้าเท่ากับว่า เจ หนึ่ง จะมี ยี่สิบ ทีมชั่วคราวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วน เจ สอง จะยังคงมี ยี่สิบสอง ทีมขณะเดียวกันในส่วนของการตกชั้นในฤดูกาลเดียวกันนะฮะจะมี สี่ ทีมที่ร่วงจาก เจ หนึ่ง โดยมี สอง ทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาจาก เจ สอง เพื่อรักษาจำนวนทีมในลีกสูงเป็นอันดับที่ สิบแปด และในลีก เจ สอง เป็นที่ สิบสอง เหมือนซีซั่นปกติครับ อีกทั้งกำลังพิจารณาข้อเสนอที่ว่าหากเกมการแข่งขันเล่นเกินกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโปรแกรมทั้งหมด ยี่สิบห้า นัด ทีมที่ดีที่สุด สอง อันดับของ เจ สอง และก็ เจ สาม จะขึ้นชั้นแต่หากเล่นกันไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโปรแกรมอาจจะไม่มีการเลื่อนชั้นขึ้นมาโดยคณะกรรมการเจลีกจะตัดสินกันอีกครั้งในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ว่าลีกอาชีพในแดนประดิบนั้นจะสามารถกลับมาเล่นในวันที่ สาม เมษายนนี้ได้หรือไม่ครับ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะในศึกเจลีก เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ติวเข้มบังดุลเผยช่วงพักเบรกทำให้ฉลามชลปรับจูนมากยิ่งขึ้น โดยอดุลประโสนะฮะมิดฟิลด์วัยเก๋าของชลบุรี เอฟ ซี เผยช่วงไทยลีกพักเบรกหนีโควิด สิบเก้า ทำให้ทีมได้ปรับจูนแก้ไขกันมากยิ่งขึ้น โดยด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะฮะจึงทำให้ได้มีการพักเบรกการแข่งขันไทยลีกก่อนนะฮะซึ่งทำให้ทุกทีมได้มีโอกาสซ้อมและก็ปรับแท็กติกในช่วงหนีโควิด สิบเก้า โดยทางบันดุลนั้นมิดฟิลด์ของฉลามชลได้เผยมาว่า ทีมของเรายังคงฝึกซ้อมตามปกติครับซึ่งในแต่ละวันทั้งก่อนและก็หลังการฝึกซ้อมสโมสรก็ได้ร่วมมือกับทีมแพทย์จากโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีจัดเตรียมอุปกรณ์ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายเพื่อเป็นการคัดกรองและป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนารวมถึงมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้ทุกคนได้ใช้งานอย่างเพียงพอครับ โดยบรรยากาศในทีมยังคงคึกคักเหมือนเดิมนะฮะทุกคนต่างคิดถึงการแข่งขันคิดถึงสนามแข่งขันคิดถึงแฟนบอล ซึ่งทุกคนนั้นมุ่งมั่นเต็มที่ที่จะใช้ช่วงเวลาที่ไทยลีกพักเบรกชั่วคราวหนีโควิด สิบเก้า ในการปรับจูนแก้ไขให้กับทีมมีความพร้อมและสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นและใช้เวลาที่มีอยู่ให้ได้ประโยชน์ที่สุดนะฮะเพื่อทีมให้มากที่สุดนั่นเองก็ถือว่าเป็นการพักเบรกไปในตัวนะฮะและก็พักผ่อนไปในตัวนะครับแต่ก็ยังมีการฝึกซ้อมกันอยู่นะฮะเป็นซ้อมอุ่นเครื่องบ้างเป็นการซ้อมในสนามเปล่าบ้างนะฮะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะผมว่าไทยลีกจะกลับมาฟาดแข้งกันวันที่ สิบแปด เมษายนนี้ได้หรือไม่ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ประจวบจัดบิ๊กคลีนนิ่งสามอ่าวไล่โควิด สิบเก้า หลังแข้งจีนติดเชื้อ โดย พี ที ประจวบ เอฟ ซี นะครับเร่งทำความสะอาดสนามสามอ่าวสเตเดียมหลังแข้งจีนที่ร่วมฝึกซ้อมด้วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยสโมสร พี ที ประจวบ เอฟ ซี ร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้จัด Big Cleaning ครั้งใหญ่เมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาที่สนามสามอ่าวสเตเดียมหลังจากที่นักเตะของทีมเหมยโจฮากาเทมในศึกไชนีสลีกวันที่เดินทางมาร่วมฝึกซ้อมด้วยนั้นถูกตรวจพบติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยหลังจากที่มีนักเตะของทีมเหมยโจฮากาทีมในศึกไชนีสลีกวันนะฮะที่เดินทางกลับไปจากประเทศไทยได้ถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วซึ่งแข้งรายนี้ได้เดินทางเข้ามาร่วมฝึกซ้อมกับทีมเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาและถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ พี ที ประจวบ เอฟ ซี สั่งให้กักตัวเขาเจ้าที่ของทีมรวมไปถึงนักเตะบางส่วนทันทีและจะมีการตรวจหาเชื้อในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ โดยซึ่งล่าสุดทางสโมสรได้จัดการ Big Cleaning เลยนะฮะครั้งใหญ่ทั้งภายในและก็ภายนอกอัฒจันทร์ม้านั่งสำรองห้องต่างๆทุกห้องรวมไปถึงบริเวณพื้นที่โดยรอบและก็อาคารที่พักนักกีฬาทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการการป้องกันและเฝ้าระวังโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลนั่นเองครับ ไปถึงว่างานนี้นะฮะก็เป็นการจัด Big Cleaning ใหญ่ของสามอ่าวสเตเดียมกันเลยทีเดียวนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่าพ่อหนุ่มคนที่ติดเชื้อนั้นจะหายจากอาการนี้ได้นานแค่ไหนนะครับและจะมีคนอื่นในประเทศไทยนั้นติดไหมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่า เกือบไปแล้วไหมล่ะครับผลตรวจของสตาร์โปลิศเทโรไม่ติดโควิดจ้า โปลิศเทโร เอฟ ซี นะผมปาดเหงื่อกันเลยทีเดียวเมื่อแถลงผลการตรวจเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หนึ่งในสตาฟของทีมเข้าข่ายติดโรค โดยก่อนหน้านี้หนึ่งในสตาฟของโปลิศเทโร เอฟ ซี นะครับได้ออกไปดูมวยณสนามลุมพินีเมื่อวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมาจึงทำให้เจ้าตัวเข้าข่ายกลุ่มเสี่ยงที่จะติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ล่าสุดทางสโมสรนะครับยืนยันผลการตรวจว่าสตาฟรายนี้ไม่พบเชื้อไวรัสโควิดแต่ถึงอย่างไรก็ตามทางสโมสรได้ให้กักตัวอยู่ที่บ้านดูอาการ สิบสี่ วันไว้ก่อนก็แล้วกันครับนะฮะเป็นว่าถือว่าเป็นโชคดีนิดนึงของทางโปลิศเทโร เอฟ ซี นะฮะที่สตาฟของเขาไม่ติดเชื้อนะผมแต่อย่าเพิ่งได้ใจนะฮะต้องรอดูก่อน สิบสี่ วันว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เมลวินเดอรูเป็นปลื้มซันโวสามประตูในสี่นัด โดยเมลวินเดอรูนะฮะศูนย์หน้าของทีมเชียงใหม่ยูไนเต็ดเป็นปลื้มที่สามารถยิงได้สามประตูจากสี่นัดภูมิใจกับเพื่อนร่วมทีมช้างเผือกและเชื่อว่าทุกคนทำงานหนักเพื่อทีม โดยเมลวินเดอรูนะผมหอกเลือดดัตของทีมเชียงใหม่ยูไนเต็ดเปิดใจหลังจากที่สามารถพังสามประตูในสี่เกมแรกของศึกไทยลีกสองฤดูกาล สองพันยี่สิบ ก่อนลีกเบรกชั่วคราวโดยเจ้าตัวได้เผยมาว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจมากๆนะครับที่สามารถทำประตูให้กับทีมได้สามลูกจากสี่เกมแรกแต่เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผมก็คือการลงไปในสนาม และทำให้ผลงานนั้นเต็มที่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อชัยชนะ นั่นคือเป้าหมายที่เราต้องมีส่วนร่วมช่วยกัน การเก็บได้ถึง สิบ คะแนนจากการออกสตาร์ท สี่ แมตช์แรกคือความสำเร็จที่ทุกๆคนนะฮะในทีมสมควรได้รับอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมทุกคน ทีมงานสตาฟและก็ผู้บริหาร เพราะตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเราทุกคนต่างทำงานกันอย่างหนักเต็มที่ และที่สำคัญเรายังเอาใจใส่จนผมรู้สึกได้ว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน นั่นคือกุญแจสำคัญที่ทำให้ผมมีเป้าหมายในชีวิตที่ดีนะครับ ทุกครั้งที่เราลงไปในสนามเราทุกคนคอยเตือนกันเสมอมาว่าเราต้องช่วยกันเล่นไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือเกมรับ การที่เรามี สิบ คะแนนผมทำได้ สาม ประตู และทีมยังไม่เสียประตูแม้แต่ลูกเดียวนั้น มันจึงเป็นการสะท้อนให้ทุกคนได้เห็นมาว่า ไม่ว่าคุณจะเล่นตำแหน่งใด สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทุกคนต้องช่วยกันทั้งเกมรุกและก็เกมรับ นั่นคือสิ่งที่ผมภูมิใจกับทีมชุดนี้มากๆเลยครับ ทั้งนี้สถานการณ์ของช้างเผือกในศึกฟุตบอลไทยลีกสอง แข่งไป สี่ นัด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป ศูนย์ ไม่สิบ คะแนนรั้งอันดับที่ สอง ของตารางคะแนน สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดถัดไปของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนั้นจะเปิดบ้านพบกับหนองบัวพิช เอฟ ซี ในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบ หรือ ที สอง นะฮะ นัดที่ ห้า ในวันเสาร์ที่ สิบแปด เมษายนนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาที่มราชมงคลล้านนานะครับ ต้องไปตามติดตามชมกันได้นะฮะ งานนี้ใครเป็นแฟนพวกเขากันครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ